น้องเกลโปรยยิ้มหวานออกงานกับแม่ชม พี่ชายสายฟ้าพายุ เป็นงานสุดๆ นานๆจะได้เห็นครอบครัวแม่ชมออกงานพร้อมหน้าพร้อมตากันทั้งหมด 3 คน พี่สายฟ้าพายุและก็น้องเกลมาแบบครบทีมเลยล่ะค่ะ กับงานอีเวนต์ล่าสุด และเด็กๆทุกคนนั้นก็เป็นมือโปร สมกับเป็นลูกซุปตาร์มากๆ เรียกว่าสู้กล้องกันทุกคนเลยล่ะค่ะ โดยเฉพาะน้องเกลลูกสาวตัวน้อยที่เป็นงานสุดๆ โปรยยิ้มหวานให้กับกล้องทุกทิศทุกทางไม่มีงอแง แม่ชมนั้นเห็นแล้วก็ยังอดเอ็นดูลูกสาวไม่ได้ ลูกๆเป็นงานกันสุดๆ เสิร์ฟความน่ารักกันเยอะมาก รวมถึงช็อตที่พี่ชาย พี่สายฟ้าพายุเล่นกับน้องเกลในงาน ก็น่ารักสดใสไปอีก แม่ชมกับเด็กๆ งานนี้บอกได้เลยค่ะว่าผ่านฉลุยเลย พร้อมรับงานครอบครัวต่อเนื่องแล้วล่ะค่ะทุกคน รอดูความสดใสของเด็กๆได้เลยค่ะ